ขอต้อนรับสู่ Woody Show ครับมะปรางอลิสาขุนแขวงและโอบนิธิวิวัฒนวรางครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีใจที่วันนี้เราได้มีโอกาสมาคุยกันสักที
ครับผม
4 ปีในการคบกัน
ครับ
พี่นะรู้สึกว่าเห็นคุณทั้งคู่ตามสื่อต่างๆรู้สึกแบบกุ๊กกิ๊กกันมากเลยอ่ะใช่ไหมครับคือมันยังรู้สึกกุ๊กกิ๊กถึงทุกวันนี้ไหมมะปราง
ก็ ค่ะ
แต่ตอนแรกที่เจอกันรู้สึกว่าเขาเป็นคน พูดน้อยตั้งแต่แรกไหมแบบ
ใช่ค่ะหนูเป็นคนเข้าไปคุยกับเขาเองเนี่ยแหละค่ะ
พูดว่าตอนแรกๆเจอ
เข้าไปทักบอกว่าตอนนั้นเขานั่งทานข้าวอยู่ค่ะหนูก็บอกว่าขอนั่งด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นโต๊ะมันมีโต๊ะเดียวอะไรเงี้ยต้องทำงานด้วยกันค่ะ
อืม ครับ
ก็เลย ทักเขาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาอ๋อเราเรียนที่เดียวกันด้วยค่ะ
ที่
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับ คณะศิลปศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
และคณะเศรษฐศาสตร์
ใช่
ใช่ครับ
นี่เป็นรุ่นน้องพี่เหรอเนี่ย
จริงเหรอครับ
พี่รหัสไม่อยากบอกรหัสเลย
<laughs> ผม56ครับ
<laughs> ของพี่ก็37ครับมาต่อกันที่คำถามต่อไปนะครับ4 ปีที่ผ่านมาในการเป็นแฟนกันเนี่ยน่าจะรู้จักนิสัยใจคอซึ่งกันและกันถูกไหมครับหรือว่ายังเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอยู่อบ
คือผมรู้สึกว่ามันก็ยังมีบางจุดที่เรายังต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอยู่คือเหมือนกับว่าทุกวันนี้อย่างพ่อแม่ผมที่เจอกันทุกวันนี้มันก็ยังมีสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ด้วยกันไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันสามารถรู้ใจกันได้ทั้งหมด100%อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ทั้งคู่เรียกกันและกันว่าอะไรครับ
เชิญครับ
หนูจะเรียกเขาว่าเบบี้น้อยค่ะ
เบบี้น้อยแล้วคุณเรียกเขาว่า
<laughs> เรียกว่าบูครับ
บูมันอาจจะมาจากบูบูอะไรเข้าใจเพราะที่บ้านก็ใกล้เคียงกันแต่ว่า
อ่าฮะ ครับ
เบบี้น้อยน้อยมาจากอะไรยังไงฮะ
คือรู้สึกว่าเวลาที่เราใส่คำว่าน้อยไปในอะไรสักอย่างหนึ่งมันดู
เนี่ยคำเนี้ยมันชอบทำให้คนไปตีความผิดๆ
นั่นน่ะสิเลยดูว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
เหมือนมันดูเป็นความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเอาน้อยมาใส่อย่าง พี่วูดดี้น้อยมันก็ดูน่ารักดี
พี่วูดดี้น้อย
<laughs>
มันก็ดูไม่ค่อย ดูน่าอบอุ่น
ใช่
อืม
ดูน่ากอดใช่ไหมครับ
ดูแบบว่าน่ารักดูแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้เหมาะกับเขาเพราะเขาก็เป็นคนบุคลิกแบบ น่ารักน่ารักแบบว่าอยู่กับเราแล้วรู้สึกว่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับคิดแล้วก็น่ารักเลยเนาะเบบี้น้อยเนาะเบบี้น้อยชินหรือยังกับชื่อนี้
<laughs> ชินแล้วครับเพราะว่าปกติเวลาเขาอยู่ตามที่แบบว่าสาธารณะเขาสามารถตะโกนเรียกผมแบบเบบี้น้อยได้โดยที่แบบผมแบบเขาไม่อายใครเลยอะ แล้วคนก็แบบเฮ้ยมึงเรียกใครวะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าชอบถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
มะปรางชอบถ่ายรูปแบบไหนครับ
ใช่ค่ะ ชอบถ่ายรูปปางก็จะถ่ายรูปฟิล์มด้วยดิจิตอลด้วยแต่ว่าช่วงปีหลังๆเนี่ยก็อินการถ่ายรูปฟิล์มมากขึ้นค่ะ
ทำไมถึงชอบฟิล์มมากกว่าดิจิตอล
เหมือนกับว่าตอนที่เราเด็กๆอะค่ะเราจะถูกถ่ายรูปด้วยฟิล์มแล้วในช่วงที่เราเติบโตมาไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยไอ้พอเทคโนโลยีเข้ามาเรากลับกลายมาเป็นว่าเป็นดิจิตอลเลยเราไม่ได้ใช้กล้องฟิล์มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมาแทนที่กันอะไรเงี้ยเราได้ใช้ได้ลองจับฟิล์มแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากกลับไปอยู่ในยุคนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงแฟนคุณ
อ๋อ
มุมไหนที่ น่ารักที่สุดเวลาถ่าย
เวลาถ่ายเขาอะออกมาในมุมไหนผมรู้สึกว่าเออมันก็เป็นรูปที่ดีนะ
เฮ้ย
ใช่ใช่จริงๆไม่ได้แบบว่าไม่ได้ยอหรืออะไรคือผมรู้สึกว่าแบบเออพอถ่ายรูปออกมามุมไหนมันก็เป็นรู้สึกมันก็เป็นรูปที่มันโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ได้หมดเลยทุกมุม
ไปไม่ถูกเลยค่ะ
แล้วเวลาเราถ่ายรูปเขาล่ะเขามีมุมหล่อๆของเขาไหม
เขาก็หล่อทุกมุมค่ะ
ต้องไปเรียกเจ้าหน้าที่มาเก็บกวาดสตูดิโอเราหน่อยเพราะว่ามดเยอะเหลือเกินตอนนี้มดเยอะมากเหมือนใครเทน้ำหวานมาบนสตูดิโอแล้วแบบนี้เต็มไปหมดเลยถึงบอกว่าคู่นี้อยากให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักเพราะว่าเป็นรุ่นน้องที่วู้ดดี้ติดตามในโซเชียลจริงๆแล้วก็ได้ดูความน่ารักของเขาแล้วก็ ถ้าวันหนึ่งได้มีโอกาสคุยกับเขาก็อยากจะถามอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่เรารู้สึกว่าการที่เขาเห็นความน่ารักของกันและกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เติมเต็มทำให้เขาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆกับความ รู้สึกที่ว่ามันใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วพี่คิดว่าถ้าความสัมพันธ์ของเราเราสามารถตื่นมาแล้วคุยกับแฟนว่าฉันรักเธอมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าฉันมีความสุขกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆมันวิเศษจริงๆเนาะ
ครับ
มีทะเลาะกันบ้างไหม
คือมันเป็นปกติที่เราไม่เข้าใจกันมันก็มีอยู่เป็นเรื่องปกติเลยครับคือแต่คือส่วนใหญ่อะผมอะจะเป็นสไตล์ในการแก้ปัญหาของผมจะไม่เหมือนเขาคือผมจะรอให้ตัวเองใจเย็นก่อนแล้วค่อยคุยแต่เขาจะเป็นสไตล์ที่ว่า
ครับ เคลียร์เลย
ไม่ได้จะต้องคุยเลยเดี๋ยวนี้เพื่อที่ไม่อยากจะรอให้ปล่อยเวลาไปคือเราก็ต้องมาเจอกันตรงกลางอะไรเงี้ยแล้วก็หลังๆเราจะคุยกันด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยว่า
ตอนแรกก็ปรับตัวกันยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าหลังๆเขาก็รับฟังมากขึ้นแล้วก็พอรู้สึกว่าเขารับฟังแล้วเราก็เย็นลงมันก็พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันก็จูนกันจะได้ในที่สุดนะครับตอนอยู่ด้วยกันชอบทำกิจกรรมอะไรเพราะเมื่อกี้คุณบอกคุณชอบถ่ายรูปนี่ก็ชอบถ่ายรูปแต่เวลาอยู่ด้วยกันล่ะถ่ายรูปด้วยไหมหรือว่าอะไรอย่างอื่นมีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีถ่ายรูปบ้างนะคะ
ถ่ายรูปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้เลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหากิจกรรมเลี้ยงหมาด้วยกันทำคอนเทนต์ต่างๆบ้างค่ะ
ครับ ครับ คอนเทนต์ใครเป็นคนคิดครับ
เขาเป็นคนคิด เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนตามใจเขาเพราะว่าเราแบบเราไม่ได้มีหัวทางด้านนี้ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเขา
ครับ
มีความครีเอทีฟอะไรบางอย่างผมก็เลยรู้สึกว่าเออตามใจเขาไม่ว่าอ่ะถ้าเขาทำอะไรแล้วมันมีความสุขก็โอเค
อันนี้คือรักแฟนหรือเกรงใจแฟน
อ่ะเรียกว่าเกรงใจแล้วกัน
เกรงใจเนาะ
<laughs> เรียกว่าเกรงใจแล้วก็รักรักในระดับหนึ่งครับ
เอ้ยระดับหนึ่งเหรอ
ครับผม
แล้วเมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
รักในระดับหนึ่ง ครับ
ระดับหนึ่งเหรอ
เฮ้ยหนึ่งระดับหนึ่ง
โอเค
น่ารักอ่ะถูกแล้วล่ะเราเดินตามเขาแหละแล้วมันจะอยู่ยาวเนาะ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 ถ้าแซงไปนิดนึงบางทีมันจะ
ครับผม <laughs> ครับผม อ๋อมันจะขัดขัดขากันนิดนึง
ขัดมันจะขัดนะครับคบกันมา4 ปีแล้วนะครับถามหน่อยว่า step ต่อไป
ครับ
เพราะว่านี่ก็20 กว่า
ครับ
ค่ะ
มันก็ต้องเริ่มคิดถึงแผนในอนาคตและพี่มั่นใจว่าทั้งคู่ก็มีคิดแล้วแหละว่าแผนต่อไปจากการที่เป็นแฟนกันมันก็คงมี step อื่นๆนะ
ครับ
ค่ะ
มองอนาคตยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเรามองอนาคตคือเราลองจำลองรูปแบบโดยการที่เรามีสมาชิกใหม่ของเราสองคนเข้ามานั่นก็คือน้องหมาชื่อว่าเบยเบย
เป็นพัน
เป็นพันธุ์มัลทีสครับ
ครับอุ้ยน่ารัก
ใช่แล้วทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าโอ้โห รู้สึกว่าการที่เราจะได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันหรือว่าการที่เรามีสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าโหเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
ที่เกิดขึ้นนี่ขนาดเป็นลูกสุนัขอะไรอย่างเงี้ยหน้าที่บางอย่างที่ต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นต้องโตเป็นผู้ใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่
พี่นึกถึงเวลาถ้าเกิดว่าเราไปออกงานอีเวนต์นักข่าวเขาจะยื่นไมค์ถามอะไรแล้วพี่มั่นใจว่าต้องถามว่ามี plan แต่งงานไหมคะใช่ไหมอัน
ครับ ใช่
ค่ะ
นี้ตอบบ่อยไหมเรื่องนี้
บ่อยค่ะแทบทุกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าด้วยวัยเรากำลังเก็บเงินกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยช่วงเวลานี้ด้วยช่วงเวลาโควิดด้วยพอตอนนี้ได้เพิ่งได้ออกมาทำงานก็ยังอยากทำงานเก็บเงินกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าวันหนึ่งจะมีข่าวดีหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกพี่วู้ดดี้คนแรกเลยค่ะ
นะครับ ครับ เย้ อย่าลืมนะ ไม่ใช่ว่าไปแถลงข่าวแล้วไม่ได้ไลน์บอกนะ Instagram DM ก็ยังได้
เดี๋ยวขึ้นไปเคาะห้องนะ
อยากให้ทีมงานเป็นพยานถ้าเกิดสองคนนี้จะแต่งงานเมื่อไหร่เนี่ยพี่ต้องรับรู้ด้วย
ครับ
ห้ามลง IG แล้วไม่บอกพี่ก่อน ไม่ได้นะสัญญาแล้วนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค นะครับคุณผู้ชมครับมีเรื่องที่วู้ดดี้อยากจะรู้เกี่ยวทั้งคู่ก็คือเวลามันห่างกันเนี่ยมันจะเป็นตัววัดความสัมพันธ์อย่างแท้จริงนะครับพี่อยากรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเคยแบบอยู่กันห่างๆหรือว่าอยู่ห่างกันนานขนาดไหนครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงปีนี้นี่แหละค่ะ อย่างปีนี้หนูไปอเมริกามาเป็นประมาณเดือนครึ่งค่ะ ก็เป็นช่วงที่น่าจะห่างที่สุดตั้งแต่คบกันมาแล้วอะค่ะ
เดือนครึ่ง
ใช่ค่ะ แต่เราไปเที่ยวอเมริกาเราก็สนุกสนานร่าเริงของเรา แต่ว่าเขาจะอยู่ไทยอะไรเงี้ยก็ แอบกังวลว่าเอ๊ะเขาจะเหงาหรือเปล่าอะไร
เหงาไหมเหงาไหมครับ
จริงๆเราก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างปกติเวลาเขาอยู่ไทยเนี่ย
ครับ
เราจะวิดีโอคอลหากันตลอดอยู่แล้วอย่างพอเขาไปอยู่อเมริกาเนี่ยมันทำให้เราวิดีโอคอลหากันเยอะขึ้นคือว่าเยอะที่สุดในชีวิตก็ต้องขอบคุณทาง dtac มากๆนะครับที่ทำให้เราสามารถวิดีโอคอลหากันได้อย่างไหลลื่นเลยครับผม
แล้วคือเวลาที่เราวิดีโอคอลกันค่ะ
ครับ
เราคุยกันเป็นชั่วโมงเลยนะคะพี่วู้ดดี้ก็เหมือนว่าเขาได้ไปเที่ยวทริปกับหนูด้วยเลยไม่ว่าหนูจะไปไหนหนูก็จะแพนกล้องไปอยู่นี่นะอยู่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวครับ
แล้วตอนนี้กลับมาไทยแล้วก็ต้องให้เขาชดเชยค่ะ โดยการพาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง
อะไรที่ชอบที่สุดนะครับในการออกทริปต่างจังหวัด
สิ่งที่หนูชอบมากคือการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ครับ
หรือว่าการใช้ social life ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือเราเป็นสาวโซเชียลที่แบบถ้าเราถ่ายปุ๊บเราก็อยากจะโพสต์ปั๊บเลย ตอนนี้ก็คือทำได้เลย เพราะว่า dtac คลื่นใหม่ 700 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยสัญญาณดีค่ะพี่วู้ดดี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า dtac เนี่ยเขาขยายคลื่นใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
700 เมกะเฮิรตซ์นะครับไปแล้วกว่า 10,000 จุดทั่วไทยแล้วก็ยังจะขยายต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่แค่สัญญาณที่ดีทั่วดีถึงนะครับแต่ว่ายังทำให้ลูกค้าได้ใช้จริงดีจริง นะครับและโอบนะครับอะไรที่ชอบที่สุดเวลาไปเที่ยวครับ
เวลาผมไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็จะไปหาของดีตามจังหวัดนั้นหรือว่าของอร่อยๆทานนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยทาง
ครับ
dtac เนี่ยเขาช่วยโปรโมทผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งป้ายหรือว่าทั้งโฆษณาหรือว่าเป็นทั้งออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นการช่วยเขาในการที่มีช่องทางการขายมากขึ้นครับผมพ่อค้าแม่ค้าที่ขายออนไลน์เนี่ยมีออเดอร์เข้ามาอยู่ตลอดเลยครับแล้วมันก็เลยทำให้เห็นแล้วว่าคลื่นใหม่ที่ดีขึ้นเนี่ยมันทั่วถึงขึ้นแล้วมันทำให้ชีวิตคนบริเวณนั้นดีขึ้นด้วย
เรียกได้ว่าเป็นเสียงตอบรับจากผู้ใช้ตัวจริงเลยนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับวันนี้ดีใจมากๆที่ทั้งคู่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับและต้องขอขอบคุณ dtac นะครับใช้จริงดีจริงคลื่นใหม่700 เมกะเฮิรตซ์ขยายกว่า 10,000 จุดทั่วไทยดีทั่วดีถึงครับ